หน้าที่ของเรานะผมคิดว่าระบบการศึกษาต้องมาช่วยชาตินะครับทำยังไงให้ชาวนาไทยเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้น จะได้ไม่โดนเขาหลอกทุกวันเลย ชาวนาต้องต้องเก่งผมฝันเหลือเกินให้ชาวนาไทยเนี่ยเหมือนชาวนาญี่ปุ่นไต้หวัน เราทำยังไงของเราได้ประโยชน์มากเขาเด็กเรามีศาสตร์พระราชาของเขามีสองศาสตร์เท่านั้นเองศาสตร์ชาวบ้านกับศาสตร์สากลของเรามีศาสตร์ที่สามศาสตร์พระราชา นะพิษณุพันธ์เห็นทางแล้วใช่ไหม ยูจะมี ขุนศึกน้อยๆสองร้อยกว่าคนทุกปี ที่จะนำศาสตร์พระราชามาผสมที่เนี่ยแล้วทำแปลงผสมนี่เลยให้มันฝึกทักษะให้มันฝึกความรู้เลย ร่วมกับครูครูก็ได้ความรู้ด้วย มีอยู่โรงเรียนหนึ่งโรงเรียนพระเจ้าอยู่หัวเล่าให้ลงที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับอยู่ที่ราชบุรีเนี่ย พอเราไปทำระบบน้ำให้ดีเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ทั้งครูนักเรียนเนี่ยลงมาทำแปลงเกษตรทำอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลย เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาปลูกสับปะรดปลูกอะไรต่ออะไร ก็เอาสิวิชาปลูกสับปะรดเอาเข้ามา เอามาปลูกแล้วก็ต่อเติมเติมให้เขา โอเคนะฮะผมจะจบเรื่องนี้ไปก่อน เพราะว่ามันเรื่องอันนี้ก็เป็นการบ้านในเขตพื้นที่นะครับเพราะว่าหลักสูตรท้องถิ่นเนี่ยผมเสียดายครูธรรมดาที่นี่แหละกลายเป็นครูเทวดา สามสี่ คนนั้น ถามติ้งเขาบอกว่าแยกย้ายกันไปหมดนานแล้วย้ายไปนานแล้ว ได้รางวัล ครูดีเด่นด้านหลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนบ้านขุนแปะ จำได้ใช่ไหมไอ้สามสี่ตัวนั่นนะ เก่งมาก โอเคนะผมจะจบตรงนี้นะผมจะกลับมาที่โครงการพระเจ้าอยู่หัวอีกทีหนึ่งโอเค เอาละต่อไปนี้เป็นการบ้านของสองท่านเนี่ย ของครูด้วยโครงการพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเมื่อมีรับสั่งอย่างนั้นที่จริงท่านมีรับสั่งมา มีจดหมายน้อยมาให้องคมนตรีอยู่ตลอดเวลาในช่วงสองห้าห้าห้านะครับ มีหลักของการจัดการศึกษาสามหลักซึ่งขณะนี้เนี่ย เราทำกรอบและแปลเป็นภาษาอังกฤษและหมอธีรเกียรติเนี่ยเขาเอาไปที่อังกฤษไปอเมริกาพวกนักการศึกษาเขาเห็นแล้วเขาตกใจเลยบอกอันนี้แหละคือหัวใจของการจัดการศึกษาของโลกละ สามข้อนะผมจะเล่าให้ฟัง พระเจ้าอยู่หัวทำจดหมายน้อยมาให้คุณเปรม และให้พวกเราไปเผยแพร่ข้อหนึ่ง ให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู ให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู คุณหญิงสุมนทาพอเห็นประโยคแรกเนี่ยบอกอันนี้แหละคือหัวใจของการศึกษาละ ครูมีความรู้ดีเหลือเกิน แต่ไม่รักเด็ก สอนไม่เต็มที่เด็กจะไม่ได้เรียนเต็มที่ ครูต้องรักเด็ก เด็กเก่งเหลือเกินแต่ไม่รักครู ต่อต้านครูก็เรียนไม่เต็มที่ ถ้าจะให้การเรียนการสอนมีปฏิสัมพันธ์เต็มที่นะครูต้องรักเด็กและเด็กต้องรักครูจะทำวิธีไหนแล้วแต่ กลยุทธ์ของเขตพื้นที่กับโรงเรียน นะแต่ขอเหอะ สร้างทัศนคติทุกคนเลยว่าให้ครูเนี่ยมีความผูกพันให้รักเด็ก แล้วทำยังไงให้เด็กเนี่ยเคารพครู มีเครื่องมือมีกลไกทางสังคม คือมารยาทไทย มารยาทไทย กระทรวงวัฒนธรรม ได้พิมพ์ออกมาเป็นเล่ม อยากให้ผอ.เขตทำจดหมายไปให้รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับชื่อนายวีระโรจน์พจนรัตน์ ขอเลย แล้วบอกเลยบอกว่าองค์มนตรีเกษมมาเยี่ยมโรงเรียนนี้บอกให้ผมขอครับ เขาเป็นเหมือนน้องชายผม นะแล้วเอามาแจกทุกโรงเรียนแล้วทำให้ทุกโรงเรียนที่อยู่ดูแลอยู่เนี่ยให้เด็กทุกคน ฝึกทักษะมารยาทไทยตรงนี้ให้ได้ วิธีไหว้มีกี่วิธี วิธีถวายคำนับวิธีคำนับ มีกี่วิธี วิธีพูดกับผู้ใหญ่มีวิธีอะไรบ้างเวลาเดินเดินเฉียดผู้ใหญ่เนี่ยจะเดินข้ามหัวหรือหรือจะเดินแบบไทย มันงดงามเหลือเกินใช่ไหมเดชนะ ถ้ายูสามารถทำให้ทุกโรงเรียนในเขตหกเนี่ยนะ มีมารยาทไทยที่งดงามทุกคนนะ ต่อไปนี้เด็กพวกนี้โตขึ้นเนี่ยเขาจะได้รับเมตตากับทุกคนที่เขาพบเห็นนะ เด็กที่แข็งกร้าว กระด้างไม่รู้มารยาทรับรองไม่ได้รับเมตตาจากใคร แต่เด็กที่มีมารยาทเนี่ยมันจะได้รับเมตตาก่อนเลย เข้าใจนะอ่ะเพราะนั้น หนึ่งให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู สอง ให้ครูสอนเด็กให้มีน้ำใจกับเพื่อน ให้ครูสอนเด็กให้มีน้ำใจกับเพื่อน แล้วทรงยกตัวอย่างอันนี้ เช่น ในชั้นเรียน ครูไม่ควร ครูไม่ควรส่งเสริมให้เด็กแข่งที่หนึ่งที่สองกัน แต่ควรส่งเสริมให้เด็กเก่งในชั้นเรียน ช่วยติวเพื่อนที่เรียนช้าท่านใช้คำว่าเพื่อนที่เรียนช้า ช่วยติวเพื่อนที่เรียนช้า เพราะทุกคนต้องแข่งกับตัวเอง เพราะทุกคนต้องแข่งกับตัวเองนะนี่ผมจำทุกคำพูดเลย เพราะมันมีความหมาย ถ้าทุกคนต้องแข่งกับตัวเองก็คือเด็กเก่งเด็กเก่งก็ต้องแข่งกับตัวเองให้มันเก่งขึ้นถูกไหมครับ เด็กเรียนกลางๆเนี่ยเพื่อนที่เก่งก็จะมาช่วยเขาจากเรียนกลางให้เป็นเก่ง เด็กที่เรียนแย่เนี่ย เพื่อนที่เรียนกลางก็เรียนเก่งก็มาช่วยพยุงให้เขาเรียนเป็นกลางขึ้นมาถูกไหม สุดท้ายทั้งชั้นจะเรียนดีขึ้นถูกไหม โอเค ผมจะเล่าผลสอบโอเน็ตเก้าปีให้ฟัง สมัยก่อนสอบห้าสาระการเรียนรู้ ภาษาไทยอังกฤษสังคมใช่ไหมคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะ คะแนนเฉลี่ยตั้งแต่เก้าปีที่สอบมาทุกวิชาเด็กไทยเนี่ยไม่เคยถึงห้าสิบคะแนนในร้อย จะอยู่สามสิบกว่าอย่างดีก็สี่สิบนิดๆแต่ทุกวิชาเนี่ยถ้าเราไปดูการกระจายคะแนนของเด็กไทยนะ มันจะมีสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กไทยที่สอบได้ แปดสิบถึงร้อยอ่ะ ถูกไหม คะแนนได้ร้อยคะแนนนี่เยอะแยะเลยนะแต่ที่เหลือเก้าสิบห้าเนี่ยเฉลี่ยสามสิบกว่าคะแนน ผมเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร ทำไมมาถึงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไปสอบแข่งโอลิมปิกก็ได้อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ เพราะมันเป็นเรื่องของคนรวยกับคนจน และเป็นเรื่องของการที่ครูไม่เข้าใจ ปรัชญาข้อสองของพระเจ้าอยู่หัว บางโรงเรียนนี่มันมันปิดบังเพื่อนด้วยซ้ำไปอย่าว่าแต่ไปติวเพื่อนนะให้มีน้ำใจกับเพื่อนนะให้แล้งน้ำใจกับเพื่อนน่ะเพื่อตัวเองจะได้ที่หนึ่งที่สองไง แล้วครูก็ไม่รู้เรื่องครูก็ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในบ้านเราเราก็เลยมียี่สิบห้า อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะ มันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวจะถึงตอนนี้ข้อสองเนี่ยมีตัวอย่างโรงเรียนร้อยโรงเรียนโดยเฉพาะกลุ่มแรกสิบเก้าโรงเมื่อสองห้าห้าห้า หลังจากเอาโครงการพระเจ้าอยู่หัวใส่เข้าไปแล้วนะ ค่าเฉลี่ยโอเน็ตของทั้งโรงเรียนขึ้นพรวดเลย ไม่ใช่ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจะไม่ค่อยสนใจว่าโรงเรียนนี้มีเด็กคนหนึ่งแข่งได้เหรียญทองผมไม่สนใจเลย แต่ถ้าเด็กโรงเรียนนี้ค่าเฉลี่ยนะ มากกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศนี่สิผมชอบมากเลย นั่นนั่นเองนะ ทำไมลูกคนจนลูกคนที่อยู่ห่างไกลอ่ะถึงต้องเรียนได้คะแนนน้อยกว่าเขาอ่ะ เพราะนั้นอย่าให้รัชนีมาโฟกัสที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรการบริหารตามหลักสูตร หน้าที่ของผู้บริหารการศึกษา กับครูคือทำอย่างไรจะบริหารตามหลักสูตรจัดการหลักสูตรได้ผลดีที่สุด นี่ไม่ได้ว่าอยู่นะไม่ใช่ว่ารั้วโรงเรียนสวยที่สุดป้ายโรงเรียนสวยที่สุดไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นองค์ประกอบ เป็นสิ่งจำเป็นแต่เป็นองค์ประกอบ แต่อันดับหนึ่งเลยก็คือ การจัดการเรียนการสอนเดี๋ยวจะกลับไปอีกทีเรื่องครูเปรียบบ่อย ข้อสาม รับสั่งข้อสามว่าให้ครูจัดกิจกรรมให้เด็กทำงานเป็นหมู่คณะ ให้ครูจัดกิจกรรมให้เด็กทำงานเป็นหมู่คณะเพื่อเขาจะได้เห็นคุณค่าของความสามัคคี